ไปอยู่ด้วยกันไหม
นี่คือน้ำหนึ่ง และนั่นคือเดียว แมวที่เธอเก็บมาเลี้ยง เธอทะนุถนอมมันด้วยความรัก หวังให้เป็นที่หนึ่งเสมอ
กินเยอะๆนะ นี่ ขอดูหน้าหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปเล่นด้วยนะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความใส่ใจที่มีก็เริ่มลดลง
เออก็มีแมวนี่ อยู่ไหนอะ
เออ เรียนจบสักที
ช่างมันเถอะ กินขนมดีกว่า มามากินขนม
นี่คือเขตแดน ตั้งแต่น้ำหนึ่งมีแฟน ความห่างของหนึ่งกับเดียวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไงบ้างไปเที่ยวสนุกบ้าง
สนุก แล้วพี่เขียนสนุกไหม
สนุกสิไปไปกันอีกเปล่า
อืม
โอเคไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จากที่เคยได้เป็นรักเดียว ตอนนี้กลับรักใครมาเพิ่มขึ้นมากมาย
เออช่วงนี้ปิดเทอมแล้วอยากไปทำเล็บอะพี่ไปกับหนูไหม
จากที่เคยเป็นแค่หนึ่งเดียว ตอนนี้กลับได้อยู่เพียงตัวคนเดียว
ไปสิเดี๋ยวพี่พาไป
จริงอะ
จริงไหนดูดิ
เขียนอะไรอะ
ไม่บอก
กินตรงนี้ดีไหม
ได้ น้องหนึ่งไม่หิวอ่ะ
กินหนมไหมล่ะ แกะไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย พี่ปอให้หน่อยจะทำการบ้าน
อะไรมีการบ้านด้วยเหรอ
อืม ภาษาอังกฤษ
จนบางทีเธออาจจะสนใจสิ่งรอบข้างจนลืมไปว่า มีแมวตัวหนึ่งที่มันมีแค่เธอเพียงคนเดียวเสมอมา เธออาจจะมีผู้คนรายล้อมรอบตัวมากมาย แต่ในโลกของเดียวนั้น มีแค่หนึ่งเดียว
กินอันนี้ไหมหรือว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องนั่งรอเราทุกวันแล้วนะ เราอะจะไม่ปล่อยให้แกอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว